เออ อาจารย์มาที่นี่ดีใจผมนะ
อืมอาจารย์ขอบคุณนะที่ญาติโยมมากันเยอะ เออเก่งนะคนนครคนแถวแถวเมืองใต้นี่อาจารย์เคยไปตอนเดือนสิบเขาเดินกินผ้าห่มกัน
ลาครับ
ฮะ
ลาครับไม่ใช่ผ้าห่ม
โอ้ นึกว่าเขาอดอยากปากแห้งกันจากไหน เดินเคี้ยวกันอยู่ได้
ลานี่ครับ อาจารย์ไม่รู้จักก็ไม่ใช่ผ้าห่ม
เขาเรียกอะไรนะ
ลาครับ
ลาไปไหน
ไม่ไปไหนก็ขาย
เห็นว่าลา
ลานี่ครับ
ลาม
อาจารย์ไม่รู้จักเหรอลา
อ๋อใครๆมา
อืมคนลาลา ไอ้นู่ลานู่ ไอ้นี่คือลาที่เขาทำเป็นแผ่นเขาเรียกลาเช็ด
ลาเช็ด
ครับ
ลาเช็ด
เออ รู้จักไหมลาเช็ด
รู้จักลาเช็ดไม่เคยเห็นแต่ว่าก็เคยเห็นที่เป็นแผ่นน่ะลาเช็ด
ครับ อืมนะอยู่ไหนด้วย
อยู่ใกล้กับบ้านไวยพจน์
อ๋อ ทำดูไวยพจน์รู้จักไหมลาเช็ด
ไม่รู้หรอกไวยพจน์รู้แต่ลาบวช ยี่สิบเอ็ดมิถุนาก็บวชทุกปีอะ
อย่าไปมั่ว แปลกแปลก แล้วทีนี้คุณนี่เอ่อท่านอาจารย์นี่จะอยู่นี่
เออ
อ่าดีแล้ว
ทีนี้อาจารย์ไปก่อน
ครับอาจารย์อาจารย์เดินทางปลอดภัย
นะขอบใจญาติโยม
มาแล้วสักเพลง
โอ้พระเขาไม่ให้ร้องเพลง พระร้องเพลงไม่ได้แต่สวดได้ร้องเพลงไม่ได้สวดได้ คนที่มาใจแขวนตามแต่นทุกเรื่องก็ไม่ได้
สาธุ
มันแน่นออกต้องยกออกเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง มหาลัยหัวชน
โอ้ยนรกทั้งจอแล้วกู น้อง น้องตีกลองได้เดี๋ยวควักให้ไปอยู่กะลาทอง นะ เออทีนี้ร้องเพลงเป็นไหมน้อง เป็นนี่ร้องได้เหมือนกันเพลงแต่ว่า ถ้าตีกลองด้วยร้องเพลงด้วยร้องไม่ทันมันหอบเหนื่อย อ๋อ ร้องได้เหรอ เพลงอะไรตาร้องคันหูดิอ๋อสักเพลงชอบกันอยู่
โอ้ยว้าวอุ้ยไอ้ อุ้ยไอ้อุ้ยว้าวว้าวว้าว ว้าว ทำไม
ครางที่อะไร ไข่หดหมดเลยกู นักร้องมันต้องร้องให้เสียงน่ารัก นักร้องสมัยนี้ร้องแบบนั้นไม่ได้ เสียงมันต้องเป็นเอกลักษณ์ต้องน่ารักแล้วมันมีโอ้ มันหลายเรื่องไม่ใช่โอ้ เอา มาทำไมอีกครับอาจารย์
กุฏิอาตมากราบทั้งในนะ
อ้าว หลงกุฏิแล้ว อ่าลูกในวัดแห่งนี้เตอนี่นำคน พอนี่ได้ไปป้าเตอมา ไปพบเตอต้นแต่คนตกนักวันนั้นยังจำได้สมัยเตอยังเป็นเด็กทารก
ก็ขอบพระคุณได้รับความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าค่ะ ที่เมตตากับน้ำฝนมาโดยตลอด
นี่เตอวังนี้เลือเฮินครันเร็วลูกนะ
ค่ะ กูได้ฝากธนาคารไว้เยอะแล้ว
มันไม่กี่ครันนี่ลูก มี